ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อปลาซิวแก้วนะครับ ลงเอาปลากายนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงเอากุ้งนะครับ นี่ครับเป็นเหยื่อปลาซิวแก้วอย่างเงี้ยครับ นี่ครับตัวประมาณเนี้ยครับ ปลาซิวแก้วนะครับ รอดูครับว่าจะได้ปลากายกี่ตัวครับวันนี้ ลงมาปลากายนะครับ มาแล้วครับปลากายตัวแรกนะครับเหยื่อปลาซิวแก้ว โอ้โดดครับ นี่ครับตัวแรกของเรานะครับ นี่ มาแล้วครับตัวแรกนะครับ มาได้นิดเดียวก็เจอเลยนะครับ มาแล้วครับปลากายครับโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ กายตัวใหญ่นะครับ โอ้ไม่ยอมขึ้นครับ เบ็ดเราเป็นเบ็ดโชกุนนะครับมันจะอ่อนนะครับ ต้องค่อยๆสู้นะครับปลากายใหญ่ นี่ครับตัวนี้น่าจะมี5 โลครับ ไม่ยอมขึ้นครับโอ้โห อีกแล้ว ครับใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้โหใหญ่ครับ นี่ครับ ไม่ใช่5ใช่6แล้วครับน่าจะประมาณ7นะครับตัวนี้ นะครับก็2ตัวแล้วนะครับปลากายเราวันนี้ ครับตัวใหญ่1ตัวนะครับ ขายครับตัวนี้ โอ้ดึงแรงครับ โอ้ เนี่ยไปตัวแล้วครับตัวที่3เรานะครับ โอ้นี่ครับ ใส่สวยๆนะครับ มาตัวแล้วครับปลากายตัวที่4แล้วครับ โอ้โหนะครับ กายนะครับ ตัวที่4แล้วครับ โอ้ไม่ยอมขึ้นครับ ตัวที่4ครับตัวที่4 ตัวที่สี่นะครับมาแล้ว โอ้โหนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ครับนี่คือผลงานของเรานะครับ ปลากายสี่ตัวนะครับนี่ครับสี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีปลาตะโกกเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับปลากายสี่ตัวนี่ก็โหเอาเรื่องเลยครับใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับผม